สวัสดีครับวันนี้มาปลดล็อกร่างจริงของแมว มันชื่อว่าแมวอะไรแมวปีศาจปะ ในด่านที่มีชื่อว่าแมวชั่วร้ายตื่นขึ้น จะมีทั้งหมดสองด่าน ด่านละหนึ่งร้อยห้าสิบ ด่านแรกมีโอกาสได้ แต่ด่านสุดท้ายคือได้แน่นอน โอเคไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ โดยปกติแล้วมันจะเป็นตัวไร้คุณสมบัติอะ เพราะงั้นมังกรผมนั่นแหละคุ้มค่าสุดละ อ่ะตบมาแล้วน้องเปรตเหยียบด้วย <laughs> แมวเปรตใช่เหยียบด้วย โอเคเอามังกรไปด้วย เดี๋ยวผมขอดองตังสักครู่นะ เหมือนพวกโรคจิตที่มันชอบโชว์อะโชว์ร่างกายอะ <laughs> ด่านมันชื่อว่าอะไรนะ บางสิ่งที่ชั่วร้าย โอเค ตรงตามตัวมันเลยบางสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ย โอเคไปกระทืบมัน อย่าให้มันได้ออกมาทำตัวแบบนี้ โอเค เคลียร์ได้ไหม อืมไม่ได้ ปกติส่วนใหญ่ก็ไม่น่าได้อยู่แล้วแหละจะมีฟุกได้มาสักครั้ง โอเคครับมาด่านที่สองนะบางสิ่งที่ชั่วร้าย เดี๋ยวผมดองตังค์แป๊บนะเดี๋ยวว่าจะอัพสักเวลสี่ก่อน โอเคตังค์ผมพอละเอาประมาณนี้แหละเอาไซบอร์กไปก่อน จริงๆอยากลองดองไซบอร์กดูนะเอ้ยไม่ใช่ไซบอร์กดิ engineer โอเค ตอนนี้ซื้อช็อกโกแลตได้แล้ว กันเดี๋ยวขอได้ตังค์จากตัวนี้กันโอเค ไปค่อยๆไป โอเคมันจะตีบ้านแล้วแหละผมต้องปล่อยแหละไปพี่ไปช็อกโกแลตไป อ่ะมาแล้ว แล้วมันตีเป็นคลื่นใช่ไหมเมื่อกี้ เอ้ยไม่ต้องไม่ใช่คลื่นดิ รู้สึกมันจะโจมตีไกลอยู่นะ แต่ตอนนี้อยากได้มังกรอ่ะเอาไว้พากมันอ่ะ ปาเคลียร์เคลียร์ไอ้ยตัวอะไรมันตีแล้วหยุดเวลานะ ไอ้แมวชั่วร้ายใช่ไหมเออมันตีแล้วหยุดเวลาว่ะ แย่วะเนี่ยแย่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  ต้องได้มังกรกันโอเคได้มังกรละ เท่านี้ก็พากมันได้ละ ช้างนี่มันไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวช็อกโกแลตก็เคลียร์ให้ โอเค เหยียบมัน ช็อกโกแลต ยิงโดนช้างไม่ได้ ตอนเนี้ยให้มังกรผลักมันไปก่อน ผลักไม่โดน <laughs> มังกรตีโดนไอ้ หมาเทพ ไปเหยียบ โอเคตายละ อ่าได้ละดันได้ละ ดันไปสุดเลย ถึงมันจะไม่ตายขอให้ตีบ้านแตกแค่นั้นแหละ เอาเลยช้างเนี่ยจะมาสักกี่ตัวก็ได้หมดแหละมาเลย แล้วหมามาเยอะด้วยนะ ไอหมาดำกับไอหมาเทพเนี่ย วิ่งเร็วอีกต่างหาก ก็คือ <laughs> มังกรไม่ได้พ่น โอเค ไปผีทุบเร็ว ตุ้มช็อกโกแลตยิง ตุ้มอ่าเด้งแล้วหนึ่งรอบ เอ้ยตายเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน แต่ ถ้าจบด่านนี้ยังไงก็ได้แมวอยู่แล้วร่างจริงอะ่ะ เพราะมันรับประกันยังไงล่ะ <laughs> นานจนได้ช็อกโกแลตกับ engineer มาเพิ่มอีกตัวเลย เห็นไหม แมวแรแมวมาร อืม เป็นร่างจริงของแมวมาร แล้วก็ได้อีกสามสิบกระป๋องแมว อันเนี้ยคุ้มสุดละ อ่ะเจอละเจอละ <laughs> ชื่อแมวอันนี้แบบ เนี่ยแมวมาร ร่างสองแมวสุภาพบุรุษ โอเคร่างจริงมา ไม่อ่ะพี่น้องแมวสุภาพบุรุษมันควรเป็นชื่อด่านนะ มันไม่ควรเป็นสุภาพบุรุษจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูตอน ตัวเต็มๆวันนี้ค่ะ อยู่ไหนนะเออหน้าแดงๆหน้าแดงๆอ๋อข้างบนเจอละ นี่ร่างแรกเป็นแมวมารอันเนี้ยตรงกับความชั่วร้ายอยู่ จริง ชื่อมันตรงกับความชั่วร้ายอยู่ ก็ตีแบบเอามีดแทงเอามีดจ้วงร่างสอง แมวสุภาพบุรุษ โคตรไม่ตรงอ่ะแล้วดูการกระทำ โอเค อ่ามันหยุดเวลาตัวสีแดงแล้วก็ตีเดี่ยว ไม่ค่อยคุ้มเลย ร่างสามก็ ก็เห็นไปแล้วนะมันจะมีแมวสองตัวอยู่ข้างใน เออ อันนี้จะเพิ่มทำลายบาเรียมา โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไอเนี่ยมันแมวไม่ตรงปก จริงๆ แมวไม่ตรงปก บ๊ายบายครับ